โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Big Paintball นะครับ ในเกม Roblox นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามคลิปเมื่อวานนะครับ ไม่ใช่เมื่อวานดิ เมื่อวานซืนนะ โอเค เอาเริ่มแล้ว เร็วเกิน มา เข้าไปเล่นเลย เอาเข้าไปเล่นดิ โอเค มาเพื่อน ไปเร็ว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 ไปเลย ซึ่งแบบนี้นะครับ ผมเคยเล่นแล้วนะครับ เคยเล่นไป50 ล้านรอบเรื่อย แต่เพิ่งจะมาทำคลิปนะ เพื่ออยากทำ โอเค ไป ไปเลย เพื่อนเพื่อน ยิงยิง เอาอะไรเนี่ย ยิงทะลุกำแพง แป๊บนึง ขอไปดูก่อน จริงหรือเปล่า ยิงทะลุกำแพงได้ ยิงทะลุกำแพง ไม่น่าใช่มั้ง อาจจะเป็นแฮกเกอร์ก็ได้ เอานี่ไงไอ้เตอ ยิงทะลุกำแพงอีกแล้ว ยิงทะลุกำแพงอะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงมันยิงมัน โอ้ มาดักแบบนี้ จะไปตั้งตัวได้ยังไง ไป เอา ยิงทะลุกำแพง มา ตอนนี้เราอยู่ในอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะปวดหัวจากเมื่อกี้นั่นแหละเนี่ย ยิงไป ยิงไป ยิง เอา ไม่ได้ฮะ ไป มีตรงนั้นหรือเปล่า ต้องมีคนบางคนอยู่ตรงนั้น เอา มันดักยิงจากข้างหลัง เอานี่ นี่ยิงไป ยิงให้มันตายกระดูกกระดิกไปเลย หลบก่อนไปหนึ่งไป ไปเลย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  เอานี่ไอ้หุ่นยนต์ โอ้ย เพื่ออะไรเนี่ย ไปเลยไปเลย ไปเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ชักช้า ไปด่วนด่วน ด่วนด่วนแบบด่วนด่วน ยิงใครตายหมด เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวมันจะมีตัวมาข้างหลัง นี่ไง ยังพูดไม่จบเลย ไป ยิงเอก เกมนี้เป็นเกมที่มี เอ๊ะเป็นไง อ๋อ ลืมเปลี่ยนปืน ก็ว่าอยู่ทำไมยิงเบา อ๋อ เพิ่งเข้ามาตาย เอา หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วเฉย มา ตอนนี้เราอยู่ในด่านใหม่แล้วนะครับ เป็นด่านอะไรก็ไม่รู้ แต่เป็นแท่นหมุนๆอยู่ตรงนั้นนะ เราก็เคยเล่นไปแล้วนะครับ เคยเล่นไปตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ เอานี่ไง เอา ตกเฉย ตกอีกแล้วไอ้แท่นนี่ เอามีชื่อเพื่อนตกลงมาด้วยเมื่อกี้ โอเค ไป ไปเลย นี่ยิงโดนด้วย ไกลขนาดนี้ยังโดน ไกลแบบไกลมากเลย ตรงนี้ ยิงจากตรงนี้ เอ้า ไอตัวนี้ ยิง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  นี่โดนด้วย โดน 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 เอาไอ้นี่อีกแล้ว โอเคมาใหม่อีกแล้ว เอา ไอเบคอน โอ้ นี่ไงตายสักทีไอเบคอน ไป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  ไปหาสีฟ้านะครับ ไปเพื่อน ยิงจากทางไกล จริงๆมันยิงได้นะแต่ว่ากระสุนมันย้อย ใช่ไหมยิงจากที่สูงลงที่ โอเคไป ไปเลยนะครับ ยิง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 นี่ตรงนี้มันมามุงกัน ยิงยิงให้หมดอยู่ตรงนี้ยิงให้หมด ไอ้เครื่องหุ่นยนต์ยิง ยิงตายหมด ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ โดนไม่ตั้งเยอะเราก็โดนเหมือนกันแหละมาใหม่นะ รอบนี้ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เพื่อน ไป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 ขึ้นระวังตกนะเพื่อนตรงนี้เราเคยตกไป2 รอบแล้วไป ยิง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 แบบไกลมากไกลแบบเอา ไกลวันนี้น่าจะโดนแล้วล่ะมั้ง ต้องโดนต้องโดน อีกมัน วางหุ่นยนต์แป๊บโอเคไปเพื่อนต้องไปกับเพื่อนนะครับไปเป็นฝูงถึงจะชนะ นี่มันจริงต้องใช้เรดาร์ โอ เคไป เอาอันนี้อีกแล้ว ตลอดเลย ใหม่ โอเคมาใหม่เอา โดนแบบงงๆ สงสัยเราสร้างหุ่นยนต์แล้วมันโดนมั้ง ไป ต้องข้ามไอ้หมุนๆไปนะ มันจะรวดเร็วมาก ต้องยิงไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นด้วยเอาโดนด้วย ต้องยิงย้อยๆเอามีคนตกมีคนตก ต้องยิงย้อยๆให้มันโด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 น หลายศพหลายศพ เอาหมุนเฉยอ๋อ นะครับมายิง ยิงกระหน่ำยิงกระหน่ำยิง ไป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  โดนด้วยโดนโดน โดนโดนโดน โดนนะไม่ใช่โดรนเอาไอ้นี่อีกละโอเคมา อุ้ยคราวนี้ไปล้านรอบแล้วมั้งเนี่ย ต้องหลบนะครับ รอให้เรดาร์มันพัง ขึ้นสะพานก็ได้ลืมไป ตกใจหมดไอ้นี่โอ้ไปเอาใหม่นะครับ เมื่อกี้แล้วก็ทรมานไปเยอะแล้ว ต้องสักหน่อยแล้วล่ะ ไป กระหน่ำยิงเป็นสายฝน สายฝนเลยนะครับสายฝน ไปไปไปเอาโดนด้วย sniper ของจริง เอาปืนที่เราใช้อยู่เป็นปืนอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับ เป็นปืนน้ำ ปืนฉีดน้ำ ในยามสงกรานต์ ไม่ใช่มั้ง ยิงก่อนตอนนี้ เอ้ยนี่ไงมันยิงเพื่อนไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ ไอ้หุ่นยนต์แป๊บนึงไอ้หุ่นยนต์เอา คนโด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 นด้วยไป ต้องยิงจากไกลมากๆยิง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  เพื่อนนั่นแหละเพื่อนยิงดีมาก เมื่อกี้มันมาทางนี้หายไปแล้ว อย่าเพิ่งหมุนนะ ถ้าหมุนนี่หัวร้อนเลยนะ โดนโดน เออ อะไรยิงเมื่อกี้ เอาหมุนโอ้ หมุนหมุน เอาตก โอเคไป ต้องดักยิง โดนโดน มันมีโดรนด้วยแล้วก็มีนะแต่ไม่อยากเอา อีก2 นาทีกว่า เนี่ยมาตั้งตรงนี้ดิ โดน ดีมาก ดีมาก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 โอ้ยนี่ยิงจากทางไกล โดนโดนไอ้นี่ที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ ยิงไกลมากโดนไม่โดนก็ให้มันรู้ไป นี่ โดนด้วย นั่นไงเครื่องเราที่เราไปตั้งไว้เมื่อกี้ ต้องให้มัน พอดีอ่ะ มันถึงจะโดน ไปใกล้ๆหน่อยแล้วกัน คิดว่ามันจะไม่โดนนะ อ้าวมีคนพังหุ่นยนต์เรา พังเหรอพังเหรอ พังเหรออ้าวนี่3ศพติดกัน ไอ้หุ่นยนต์แป๊บนึงหลบก่อนไอ้ ไปยิงจากทางไกลไกลมาก อ๋อหมดเวลาแล้ว หมดก็หมดไปไม่เป็นไรไปด่านต่อไปก็ได้มั้ง เอาไป ยิง ดักยิงอยู่ตรงนี้แหละ โดนด้วยเอ้า ไอ้นี่ ไป โดนซะ ไปซะ ไปซะ ปึ๊บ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  โดนโดน นี่ไอ้นี่ ไปเลยไปเลยโดน หลบตรงนี้มา มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ เอาไอ้นี่ไอ้นี่ยิง2ศพติดกัน มาบุกฐานเราได้ยังไงนี่ตั้งหุ่นยนต์นะครับ รอมันมา มาแล้วนี่ รออีก รออีก มายังยังไม่มา มาบุกฐานมันสักหน่อย ตายมา มา โดน โดนซะ เพื่อนช่วยหน่อย หลบใต้ต้น ดักยิงอยู่ตรงนี้เลย โดน เล่นไปเล่นมาเหมือน Call of Duty เลย Call of Duty อะไรผมไม่เคยเล่น โดน เอา ไป ตายซะตายซะ ต้องดักอยู่ตรงนี้มั้ง มันถึงจะไม่เห็น ต้องเนี่ยตรงเนี้ยได้ โดนโดน ตรงนี้โดนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งหุ่นยนต์เลย อ๋อ ต้องหลบ หลบก่อนเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันมีคนเยอะมาก ยิงตรงประตูเกิดมัน กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว นี่ไอ้เบคอนตัวนี้ ที่มันฆ่าเราเมื่อกี้ ตายไม่ตาย ตายไม่ตาย โอ้ อันนี้อีกแล้ว ไป นั่นแหละ ตายซะ วืบ หลบ ขึ้นบันได แล้วก็มาดักตรงหลังคา เพื่อน เดี๋ยวดักตรงหลังคานะ เดี๋ยวดักตรงนี้เลย นี่ไง ฆ่าเพื่อนเราเหรอ โอ้ มากันเยอะมาก รอบนี้มากันเยอะมากนะครับ เพื่อน เดี๋ยวดักให้ เดี๋ยวดักให้ ไปเลย ไปเลย ไป รอบนี้นะครับ ต้องให้โดนอ่ะ โดน เออ นั่นแหละ ไปซะ ตายซะ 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 หลบ แล้วก็ยิง เอ้ย หลบก่อน หลบยิง หลบยิง ไม่ให้มันรู้นะ หลบยิง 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 นี่ไง นี่ ยิง สองศพ สองศพ ตั้งหุ่นยนต์ แล้วก็ยิง ยิง โดน อ้าว โดนมันยิงแทน ยิง ยิง สามศพติดกัน มันไม่มา นี่ ดักนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ สี่ศพ โดนไหม ห้าศพ หกศพ เอามันกระโดดออกมาแล้วกัน โอ้ ยิง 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 ยิงหุ่นยนต์ ปึ๊บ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  หลบ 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 หัวระเบิด ตุ้ม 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 โอ้ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ